ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิพิไลค่ะ วันนี้จะชวนมาทำเมนูกล้วยอบเนยน้ำผึ้งนะคะ สูตรนี้รับประกันความง่ายค่ะ ส่วนผสมน้อยมากๆ แล้วจิมก็ใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันเพียงอย่างเดียวนะคะ ก็สามารถทำได้ หรือใครมีหม้ออบฝาบนนะคะ จะใช้แบบนั้นก็ได้ค่ะ ส่วนผสมมี 4 อย่างแค่นี้เองค่ะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้านะคะ ใช้เป็นกล้วยที่สุกใหม่หรือว่ากล้วยที่แบบห่ามๆก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือตามชอบได้เลย มีเกลือนะคะ เนยสดจืดถ้าใช้เป็นเนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือเพิ่มนะ พอดีจิมใช้เป็นเนยจืดนะคะ ก็จะเติมเกลือนิดนึง มีน้ำผึ้งค่ะ เป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ ส่วนผสมก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เตรียมถุงพลาสติกค่ะ เราจะตัดด้านข้างนะคะ เอาไว้ทับกล้วยเนาะ ตัดแค่ด้านเดียวก็พอนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ปอกกล้วยนะคะ ตัดส่วนตรงดำๆออกก่อนเนาะ แล้วก็เอาเส้นใยออก จากนั้นก็ใส่เข้าไปในถุงนะคะ แบบนี้ เราจะทับกล้วยให้แบนค่ะ วิธีทับก็คือหาอะไรหนักๆนะคะ มาทับ จิมใช้เป็นหินลับมีดแบบนี้นะคะ อันหนักๆแบบนี้ จะใช้เขียงก็ได้นะ อันนี้เราก็กดลงไปแค่นี้ค่ะ เนี่ย กดให้กล้วยพอแบนเนาะ เห็นไหม มันก็จะแบนแบบนี้ค่ะ มันกล้วยทับ ทุบๆนิดนึงก็ได้ เห็นไหมว่าง่ายมากความแบน แล้วก็ใส่จานไว้นะคะ อยากกินเท่าไหร่ก็ทำไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ มันไม่ยากเนาะ ก็ทับไปเรื่อยๆค่ะนี่กล้วยที่เราทับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่หม้อทอดค่ะคือสูตรนี้หม้อมันเล็กเนาะ จิมจะใช้6ลูกค่ะ จะได้วางพอดี แล้วก็วางเรียงลงไปเลยค่ะ 6ลูกนี่ก็ยังแน่นเนาะ ขยับให้มันลงได้เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จิมจะใช้อุณหภูมิที่ 180 องศานะคะ อบ 10 นาทีค่ะ ตั้งเวลาเลย 10 นาที ระหว่างที่เราอบกล้วยนะคะ เราก็จะไปเตรียมส่วนของเนยกันค่ะ เนยที่จิมใช้มันจะเป็นเนยแช่เย็นเนาะ จะเป็นก้อน เราเอาไปละลายก่อนโดยการใส่ไมโครเวฟนะคะ ประมาณสัก 30 วิถึง 1 นาทีเนี่ยค่ะ เนยที่เราละลายแล้วนะคะ ก็จะเป็นน้ำแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ถ้าใครใช้เนยเค็มแล้วไม่ต้องเติมเกลือนะคะ เราก็คนพอเกลือละลาย จากนั้นเติมน้ำผึ้งใส่ลงไปค่ะ เนยจิมใช้ประมาณ 2 ช้อนนะคะ จิมก็จะใส่น้ำผึ้ง 2 ช้อนค่ะ แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ คนจนเข้ากันดีเลยนะคะ ครบ 10 นาทีแล้วค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ คีบออกใส่จานไว้ก่อนค่ะ มันจะยังนิ่มๆอยู่นะคะ จากนั้นก็จะเอาน้ำผึ้งกับเนยที่เราผสมกันไว้เนี่ยค่ะ ทาให้ทั่วเลย ก็ราดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ทาทาทา ทาทั้งสองด้านเลยนะคะ กลับไปกลับมาแล้วก็ถูให้ทั่วๆเลยค่ะ กลิ้งไปมาแบบนี้นะคะ มันจะได้คลุกทั่วๆเนาะ เราอยากให้มันเคลือบให้ทั่วๆกล้วยค่ะ ก็คลุกไปมาได้เลย จากนั้นก็คีบใส่หม้อคืน ให้กลับด้านด้วยนะคะ ตอนแรกเราเอาด้านนี้หงายขึ้นเนาะ มันจะเป็นสีที่แบบว่ายังไม่ค่อยเข้มมาก สีที่อยู่ด้านล่างค่ะ มันจะเข้มกว่า เราก็สลับด้านค่ะ เอาสีเข้มขึ้นบน เอาสีที่อ่อนอยู่ข้างล่าง กล้วยจะเล็กลงนะคะ จะวางได้เยอะขึ้นละทีนี้ นี่เห็นนะ ตอนแรกได้3ลูก ตอนนี้ได้4เลย ใช้อุณหภูมิเท่าเดิมนะคะ 180 องศา เวลา 10 นาทีเหมือนเดิม ทีนี้ก็รอค่ะ ส่วนน้ำราดที่เหลือนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ ไว้แบบนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอามาคลุกอีกรอบนึงค่ะ นี่ อันนี้ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ก็จะสีเกรียมประมาณนี้เลย สีแบบว่าคาราเมลนิดนึงนะคะ หอมมากเลย เราเอากล้วยมาคลุกกับน้ำซอสที่เหลือนะคะ เพื่อความฉ่ำค่ะ ตอนนี้จะนิ่มนิดนึงนะคะ ต้องค่อยๆคีบ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็หมุนหมุนหมุนให้ทั่วเลย แล้วก็จัดใส่จานเลยค่ะ หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ กลิ่นหอมใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน รสชาตินะคะ หวานหอมกลมกล่อม แล้วก็ไม่ได้หวานแหลมเนาะ มันมีกลิ่นหอมของเนยแล้วก็น้ำผึ้งค่ะ เค็มนิดๆนะคะ ที่เราใส่เกลือลงไปด้วยเนาะ <laughs> ดีอ่ะ เบื่อกินกล้วยสุกธรรมดานะคะ ก็ลองทำแบบนี้กินได้ค่ะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ได้อีกหนึ่งรสชาติที่แบบว่าลงตัวมากๆเลยค่ะ กินกล้วยอบน้ำผึ้งเนยเนาะ แล้วก็กาแฟดำค่ะ ดีงาม เอาเป็นว่าค่ะที่ชอบเมนูง่ายๆก็ลองทำดูได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Ba-dum-bum. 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 Ba-dum-bum.